เช็ค เช็ควองเช็ค คลิปนี้มีคำหยาบและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นโปรดขี่จักรยานเฮ้ยโปรดใช้จิตวิญญาณเฮ้ยโปรดใช้จิตวิญญาณเดี๋ยวนะพูดไปแล้วปะโปรดใช้วิจารณญาณเหนื่อยเลิกพักไปดูจ้า
ชายไหนเข้ามาเนี่ยชายน้อย
โบเคนเดโบเคนตีไม่ได้นะตัวเนี้ย
รบกวนหน่อยเนาะรบกวนเปลี่ยนตัวสวยๆแล้วก็มายืนแนะนำตัวหน่อยนะแหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็ต้องก็ต้องเอาใหม่เปิดคลิปก่อนหนึ่งสองสาม
悪くない芽が出たわ。今日も引き続きサボりましょう。
อันยองมินะ
調子が良くなってから仕事を一気に終わらせるわよ。
อีแก่นี่ไม่ใช่ยืนเฉยๆได้ปะทางโน้นหันหน้าทางโน้นเออหันหน้าทางโน้นทางโน้นเออ
แล้วสาวผมสั้นเหมือนกัน
อันนะอันนะหนึ่งสองสาม
อันยองมินาซังสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้มาเล่นเกนชินเนาะเอออยู่ดีก็แบบเปลี่ยนเลยอะมึงบทการสนทนาแล้วเปลี่ยนเลยอะ
มึงหิวให้ทันนะ
แรงมากวันนี้มีพี่สาวพามาตีบอสแล้วก็ก็จะตั้งค่าตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าเสียงเกมดังเสียงเกมดังแบบดังไม่ไหวอืมยีดอก
กูไม่ได้เอาโลกมานะ
อ่ะอีนี่สวยมากแรงมากอะพศอืม
เราโดนป่ะเมื่อกี้แต่มันติดไอ้น้ำแข็งนะแต่ทำไมเลือดไม่ลดวะ
อะไรเอ่ย กูรถกูรับแทนเนาะกูรับแทนกันนะรับแทนอืมกระโดดมากระโดดมาเออเออเออปุ้ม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 เลิศมันเวอร์นะเกมเนี่ยพอเบาเสียงก็คือเสียงเสียงเบาเบาเกินอะเป็นไรอะ
เสียงอะไรเบาเสียงเกมอะนะ
เกมกูนี่แหละเออกูนี่ต้องพาไป
ไปไหนอะ
ตีอะไรดีตีอะไรกันดีเธอตีอะไรเธอเธอตีอะไรชลายไหม
ขายอะไร
ไปจ้า
อืม
ช่วยพูดอะไรหน่อยได้ปะแบบมันเงียบอะ
ไม่ได้ไม่ได้เก่งเก่งเก่ง
เฮ้ยเก่งอะไรอะ
เก่ง
เฮ้ยนายนายเก่งอะไรอะ
พูดได้เหรอพูดได้เหรอพี่จี
พูดเล่นน่ะเฮ้ย
ต้องเอาไปฮิวไหมเอ้ยต้องเอาโล่ไปไหม
แล้วแต่เธออะถ้าเธอคิดว่าเธอ
เองก็ได้
มันก็ขาดจงลี่ไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้หรอก <coughs> ดาเมจน้อยได้แต่ว่าโล่ต้องมี
งงไม่ไหว เออ เวอร์ว่ะ ตี
หมื่น
อืม อาพอน้ำ แปะ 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 โคโคมินี้ไม่เปิดกันไม่ได้นะต้องเปิดนะตัวดีขนาดเนี้ย คนแถวนี้เขาก็ไม่เปิดหรอกแม่ทอแบบไม่เปิดดีกว่า อืม
มันเป็นเมตาชาร์จสายฟ้า
ตัวนี้ดีขนาดเนี้ยดีแบบดีมาก
แล้วคือเนี่ย ดาน artifact ใหม่อะ ก็คือยังรอการค้นพบอยู่เลยนะ
อ๋อดันที่ของเสี่ยวปะ
กดเทพมาก
ดันแฟกเสี่ยวเหรอดันนั้นใหม่อ่ะ
แต่อายาโตะ
เออดันอายาโตะอ่ะเออไม่ยังไม่ได้ไปเปิดเหมือนกันอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
อยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้
เออ
เดินตาม map ไปมันอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ซินยอร์นะ
นี่จะตายปะ
ไม่ตายหรอก ซินยอริต้า อืม
รอดปะ
รอด เอาอะไรมาจะตายอีเบฟไม่เคยเอาตัวเกาะมาสักรอบเลยนะอีเบฟไม่ตายเลย อยากได้ฉันอยากได้มันมันสวยนะ จะไม่ได้กับยีหลาน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
อืมอืมอืม ไหนจ้าผีเสื้อ
ฝั่งโน้น
อยู่ไหนจ้า
ต้องฝั่งนี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อืม ไปไหน
อยู่นี่
โอเค อยู่ไหน
อยู่นี่
โอเค อืม
เออ
มาอีดอกมันรู้ว่ากูก็เปิดอันติเหมือนกันนะ อืม อืมอืมอืม
โอ๊ย ไม่ทัน
โอ้ยอีห่าเอ้ย อืมอืมอืม อืม
มึงว่าเราตายปะ มันหมดแล้วเหรอสองเก้า
เออกูเวียนหัวแล้วเนี่ย จะหมุนอะไรนักหนา เออ หมดแล้วยังไม่ได้เปิดหรอ
ยัง
อ่ะแล้วบอกตีแล้ว
ก็หลอกมึงไง
กระเทยกระเทยจริงๆเลยเป็นพวกกระเทยกระเทยชอบโกหก
ทำไมหรอกูจะโกหกเหรอทำไมหรอ
จุดจบอ่ะต่อไปอ่ะ จะจบแน่ เฮ้ยกวนชิวทำไม มาจ้ะ
เอาอะไรไปอ่ะ
ก็นี่แหละทีมเดิม
ไม่เอาอ่ะ
เอาอะไรตัวเยอะเออก็บอกคนอื่นเขาไปเลยว่าตัวเยอะ เออเก้าสิบอีกแล้วเออ อืม
รีบรีบตีลูกแก้วนะไม่ได้ถ้าเสร็จฟ้ามา
มึงกล้าพูดเหรอ ติดลูกแก้ว
แค่ถึงมันตีฝอยได้นานกว่าไง ตัวอื่นมัน
กว่าชิโง่เอาพอน้ำอืม เจออีดอก โอ้ย โอ้ย
เป็นลูกบอลปะเนี่ย
นั่นดีอีดอก แหมมีโลกกันกระแทกอะเนาะ อืม
ไล่นี่ มุเนมุโซ
อีดอกคนอย่างฉันจะกลัวเหรอ ฉันแค่มีเปิ้ลจังนะ ฉันไม่เคยกลัว ฉันคือตัวแทง ดอกมันต่อยนะกู
โหมึงแบบ
อืม อันนี้แหละอืม ไปยี่หานี่วางเสาตรงไหนไม่วางวางหน้านะ มันแกล้งอ่ะ
โอ้ย มึงมึงมึงลูกแก้ว
มึงก็ยืนเฉยๆเลยนะ มึงยืนเฉยๆเลยกูเห็น
ลูกแก้วเหรอ
เออ
กูชาร์จอยู่นะ
กูเห็นมึงยืนเฉย
ให้ตัวเวทตีไปไง
ๆอืม
มันยังไม่คืนร่างอีกเหรอโอ้ยหลบหลบหลบ
ลงสักทีเอาอะไรมาหลบไม่หลบค่ะฉันไม่เคยหลบ ผู้หญิงอย่างฉัน ไม่เป็นจังอย่างฉัน โรลีสายแทงแก่งเกินร้อย แรงอยู่แล้วเนี้ยอีฝอยๆของอีเยหลานแรงอยู่นะ นี่เพิ่งแปดสิบยังอัพไม่เต็มเลยนะสามพันเลยนะน่ะ อืม ดีเลิศ ต่อไปอะไรอาซาไดเฮดาฮาดาเฮ
โอ้ยพอแล้วหมดแล้ว
อ๋อเหลือสิบเอ็ดเองอะเออหมดแล้วว่ะ คลิปวันนี้สั้นเนาะจบละ
จบละแค่นี้นะ
ไปไปหาที่สวยๆดีกว่าไปหาไปตำหนักก็ได้ปะ
น้ำหนักอะไรอ่ะ
ข้างบนไง
ศาลเจ้าเหรอ
เออไปปิดคลิปก่อน ปิดตรงไหนดีอะ พรุ่งนี้เดินถึง พรุ่งนี้เลยเดินถึง
ทำไมล่ะเธออยู่ในศาลเจ้าก็อย่าทำตัวโวกเวกโวยวายได้ไหมเดินดีๆได้ไหมนะ
ถึงละ
ไปไหนแล้วล่ะ
ฉันยืนอยู่เนี่ยตรงต้นเนี่ย โอ้ยกูถามจริง
ทำตัวให้เหมือนเป็นผู้เป็นคนหน่อยสิ
ถามจริงเหอะอืม อ่ะ อันไหนๆแล้วมันก็บังอ่ะ อันเนี้ย
ตามฉันมา ฮาบิบิโต
พี่โตไหน สูงสูงขึ้นมาหน่อยยาก
ให้พร
เป็นพระเหรอ อาล่า
อาราธนาศีลพร้อมกันนะลูกนะ
อาล่า สำหรับวันนี้ก็ ก็เดี๋ยวให้พี่สาวปิดคลิปให้นะคะ ไปค่ะ
อย่าลืมมาดู ดิฉันกันนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้ามันเยอะเนาะ โอเค